อุ้ยโดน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 แล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผมโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใจเย็น
โอ้ยใหญ่เว้ย
ใจเย็น
โอ้โห โดนจนได้โดนหน้าท่อนี่เอง มามาแล้วครับอืออย่าอย่าเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด โอ้โหเชี่ยตัวนี้ แม่งตัวนี้สู้เบ็ดดีจังเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูก่อนมันเกี่ยวเกี่ยวเยอะไหมถ้าเกี่ยวเยอะอย่ายกเลย
ยกเลยยกเลยเยอะ
เกี่ยวเยอะเนาะ
เยอะเยอะ เห็นแล้วเยอะ
เดี๋ยว
ยกได้เลย
นะนะผมผมยกตรงไหนดีข้ามหัวน้าเลยนะเนี่ย
ข้ามหัวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้ตรงนี้
ยกขึ้นมานี่เลยเนี่ยยกมาตรงผมเนี่ย
เฮ้ยผมว่ามันหมิ่นว่ะ
ฮะ
มันหมิ่นว่ะ
ไหน
มันหมิ่นมันเกี่ยวข้างๆอ่ะ
ตัวมันไม่ใหญ่เอาขึ้นมาเลย
เหรอ
นี่ยกมานี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปนู้นไปนู้นนะนะนายกนิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวยกแล้วมันหลุดหลุดจริงๆนะ เดี๋ยวขึ้น ขึ้นชายหาดนู้นเลย มาแล้วครับกระสูบ วันนี้ไม่พลาดอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับอุ้ย
แสดงว่าเป็นโฉบ
โฉบโฉบ โอ้ตัวนี้กว่าจะเอาขึ้นได้ทุลักทุเลเหมือนกันเนาะ เกี่ยวด้านข้างมา นี่ครับได้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะครึ่งโลนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นบนแล้วกัน
อันตรายเลยนะโกะพกซุปเปอร์ดูสิ
เอาไม่เป็นไร
มันอันตรายไงมันสะบัดสะเบิดมาเบ็ดมันติดมือ
ขึ้น ขึ้นมาละขึ้นมา โอ้ยหลุดหลุดหลุดพอดี และนี่คือกระสูบตัวที่ห้าสิบสอง ของปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้ได้จากบริเวณหน้าท่อนี้เองนะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับไซส์ครึ่งโลนะครับ แล้วกระสูบตัวนี้นะครับก็จะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปเลยครับไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย